เฮ้ย
ผมว่ามันขาดอะไรอย่างหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย เอ้ย
คนคุก
คนคุกคุก
คลิปนี้มีภาพหรือเนื้อหาที่มีความรุนแรง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมารับชมด้วย กรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะสำหรับ
ทำอะไรตามอีกนะ
ตำนี่ครับนะสำหรับ EP ที่แล้วนะที่เรา
ตำอะไรเนี่ยอันนี้อะไร
สัญญาไว้อะ
สัญญาไว้ว่าวันนี้จะมาตำอะไรอีกสักอย่างนะ
ตำหง่อยดอง
ตำหมอยทอง
หมอยทอง
ฝอยทองฝอยทองนะ
วัตถุดิบหลักคืออันนี้แทนแทน
อันนี้จะเป็นอันนี้ ท็อปปิ้ง
มัสเมลโล่
มัชเมลโล่
มัสเมลโล่
ท็อปปิ้งมัชเมลโล่นะ
แล้วก็จะมีน้ำตาล แล้วผงฟุ้งฟิ้ง
น้ำตาลอะไร อันนี้น้ำตาลอะไรน้ำตาลอะไร
ผงฟุ้งฟิ้ง
ฮะ
น้ำตาลอะไร
น้ำตาลอ่ะ
คิดไม่ทัน คิดไม่ทันมาเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าเริ่มกันเลยนะอันดับแรก
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เราก็นี่จัดนี่ก่อนเลย กระเทียม
กระเทียม
กระ
กระเทย
เทยมาจัดไป โบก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 
ซ้ายโบกขวาโบกโบก
โบก โบกโบกโบกต่อไปพริก จัดไปหนึ่งโบก อ่ะตำไปก่อน
เฮ้ย
คกกระเด็น
เคนกระดก
รอบที่แล้ว
แล้วที่รอบ
พริกกระเด็นเข้าตา
แล้วเป็นไง
รอบนี้ไม่ต้องกลัว
ใส่แว่นมาแล้ว
ใส่แว่นมาแล้ว
แต่รอบนี้มองไม่เห็นพริก
ผมว่ามันขาดอะไรอย่างหนึ่ง
ค่าอะไร
ไม่รู้ เดี๋ยวผมค่อยบอก
เลย มะเขียเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวใส่ไป
นี่มันมีอันนี้
มีปูด้วย
อุ้ยอุ้ย เอ้ย กูจะได้แดกดีไหมเนี่ย
ตำระเบิด
ฮะ
เรื่องอะไรเนี่ย
ตำระเบิด
มา จัดไป
ลูกเดียวแม่ลูก
เราจะได้กินไหมเนี่ย ฮะ
ไม่เป็นไร เอาโคกมาใหม่
มึงไปหาคกมาเลยนะ
ไปหามาเลย
มึงไปหาคกมาเลย ไป
โอ้โหจานเจอ
มาเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปหาคกก่อนนะ ไอ้เลวเอ้ย ไม่ต้องแดกกันละทีเนี้ย เฮ้ย
โอ้โห
มา
งานหยาบอีกแล้ว
โหต้องไปหาครกมาใหม่เดินไป3 บ้าน8 บ้าน
เจอไหม
มึงไม่ต้องเล่นแล้วนะ
เอาเลย
มาเดี๋ยวช้าๆทีกระเทียมก่อนกระเทียมก่อน
เมื่อกี้ มันคือตำระเบิดเมื่อกี้มันคือตำระเบิด
หยิบใส่มาเลยไอ้พริกแห้งทีหลัง
ใส่เลย
ใส่เลยอ่ะใส่ไป
ทีเดียวเลย
ใส่ไปให้หมดอ่ะใส่ไป ใส่ไป
มะนาวก่อนมะนาว
ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปเออใครอยากใส่อะไรใส่ไปเดี๋ยวอร่อยเอง เดี๋ยวอร่อยเองพอแล้ว
เอ้ยเอามันหวานอยู่แล้ว
พอแล้ว น้ำตาลใส่
โอ๊ย
ใส่เลยอ่ะมึงบอกใส่เลย
อ่ะใส่เลย ใส่เลย โยกโยกโยกตืดตืดตืด
ตึ๊ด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 
พี่โจ้ใส่เลย
ฮะ
เออ
ใส่เลย
เฮ้ยเออมา
ใส่เลย
ใส่เลย
何？お前はもう死んでいる。
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
หมดใส่เลย หมดใส่เลยอ่ะไม่ใช่มึงดูอ่ะมึงยืนเอาหัวเฉยเฉย ใส่เลยเอามึงหลบทำไมเรา ไอ้ ใส่ไป
ยืมเข้ามา
ยืมเข้ามา สวยๆนิดนึง
ไอ้เป้อยู่บ้านมันกระดกกินเพียวเลยไหม โซดาไม่ผสมเลย
โยกโยกอ่ะนี่เรามีนี่ด้วย
ปูดอง ปูดอง
คิงแคลป
คืออะไรวะ
ฮะ
คืออะไร
เอามันรู้จักคิงแคปเหรอ
ปูตัวใหญ่
เออ ไม่ใช่ราชาปู
ใช้คำว่าคิงฮะ ปูตัวอย่างต้องบิ๊กดิ
ราชาปูคิงแคลป
ไม่ใช่
อะไร
แคปเบอร์เล
เบิ่มเพิ่ม
จัดไป
ได้ละมั้ง
มีหน่อไม้ไหม
มา
อันนี้มีหน่อไม้ปะใส่หน่อไม้ปะ
ไม่มี นี่เลย นะครับนะเราไม่
หน่อไม้มีประโยชน์ไหม
ไม่มี
มึงดูกูกันไหมเนี่ย
หน่อไม้มีประโยชน์ไหม
ไม่มี
หน่อไม้ก็เหมือนผมอะพี่
ทำไม
ถึงมันไม่มีประโยชน์ก็มีคนอยากจะกิน
โอ้ตามเลย ตามเลย ตามเลย
เดี๋ยวอันนี้ตำอะไรกูลืมแล้ว
ฮะ
ตำอะไรนะตำฝอยทอง
ใส่ไป อันนี้เก็บไว้เผื่อเผ็ด เครื่องเคียง เมชมิล
อันนี้ของใครเนี่ย
ใส่ไปเฮ้ยพอเอ้า
เอ้ยอันนี้ของเราหรือยืมเข้ามา
ฮะ
ของใคร
อันนี้ยืมเขามา
ยืมเข้ามา
เออ
อันนี้ของใคร ไอ้เจ้าของมองหน้าแล้ว
มา
โอ้ยมันเละแล้วนะ
ทันทาดาดันเอ้ย ใครจะไปชิมกับมึง
กินได้กิน
เดี๋ยวอันนี้ของใคร
อันนี้ของแขกไปแล้วนะ
ยืมเข้ามา
อันนี้ของใคร
ยืมเข้ามา
อ๋ออันนี้ก็วางนิ่มๆได้
มาโอ้ยกูเอาอีกแล้ว อันนี้ขนาดกูใส่แว่นนะเนี่ย
ถ่ายรูปเลยดิ
เผ็ด ได้หวานจากนี่เลย ฝอยทอง
นี่ต้องตำนะ
ส้มตำแต่จริงขาดอยู่อย่างถ้ามีไก่ย่างนะ
มันต้อง
เรียกไก่ได้ไก่อ่ะทุกคน นะ
ได้ดังๆเลย
โอเค แล้วคะแนนเต็มนี้ให้เท่าไหร่
อันนี้เหรอ60
60อ่ะ
ส่วนตัวนะส่วนตัวกูนะให้60มึงให้เท่าไหร่
ให้ประมาณ80ชอบเพราะกูเป็นคนกินหวานนะ
เป้มึงให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่
ให้เธอทั้งใจ
ให้เธอทั้งใจให้ไปคนเดียวช่างมึง
พูดหนู2 ที
หนูหนู
3 ที
หนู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 
3 ที
หนูหนูหนู
5 ที
หนูหนูหนู
แมวกลัวอะไร
หนู
แมวพ่อกลัวหนู ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา ZeriesBoy ด้วย
สำหรับวันนี้
พวกเรา
คนคุกครัว หัว ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ZeriesBoy
ต้องจัดจริงๆ
ลอย
รอยแรง
ให้คนอื่นชิมมั้ง
ไงพอแค่นั้น
ให้คนอื่นชิมมั้ง
ไป
เอากินไหม